คลิปวิดีโอที่ท่านได้รับชมหลังจากนี้อาจมีคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพกับเด็กและเยาวชนเด็กๆน้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองที่ไม่ได้เมายาดองเวลากลางคืน ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย Laemsing ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ID ของการยุทธนามากมูล 99 จัดมา 22,500 FC point บอกเลยว่าย้ำเลยนะ ถ้าแหลมเปิดให้วันนี้ผมเติม ถ้าแหลมไม่เปิดผมไม่เติม ได้ครับพี่ผมจัดให้นะครับผม โดยทีมตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ยังพิการอยู่นะครับยังพิการอยู่นะครับผมขาดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ เอ็มบาเป้ซีดาน ต้องมา ดอนนารุม่ายังได้นะครับ วันนี้ขอแหละ สายแช่งไม่เอาแล้ว อย่าเลยนะครับ รอไปแช่ง ID หลักผมละกัน ID นี้ ID ลูกเพจทุก ID ขอจะแช่งกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับผม ลุย แพ็กที่หนึ่ง มากันต่อที่ สลับมานี้ก่อน ลุ้นตังมี 2,000 ล้านแต่ขอเพิ่มอีก ลุย โด เปเรล่า มินามิโนะครับผมโอ้โห ขออีกหนึ่งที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 ครับ โอ้ย มินามิโนะอีกรอบ รอบนี้พระอาจารย์ ต้องมา อย่าเลยสายแช่งไม่เอาแล้วกลัว ดูครับ แม่งมาแต่ธงกันจริงๆครับมาแต่ธงจริงๆฮะ มากันต่อ อย่าใจเสียอย่าใจเสียอย่าใจเสีย โปรดจงรู้ไว้อย่าใจ เกินไปไหมเพื่อน เกินไปไหม หันหลัง เฮ้ย น้อง ไอ้ หน้าเริ่มซีดแล้วนะ เฮ้ย พ่อมึงอ่ะ โอ้โห อันนี้เกินไป ใครวะฟิมปองไม่ใช่ใคร โอ้ทาดิกไม่ใช่ทาดิกได หนักมากไม่วอล์กเลยอันนี้10 ที มันจะ เมื่อวานครั้งที่1แล้วนะมันไม่ควรมีครั้งที่2มันไม่ควรมีครั้งที่2เอาจริงๆถ้ามีครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยไม่ควรละ ไม่ได้ละครั้งที่3อ่ะ มา กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยเว้ย เมม กลัว โกโก้กลัว ชิว เฮ้ย ไอโพโดสกี้มึงเป็นห่าอะไรกับกูเนี่ย
E.
โคตรส่งโคตรสวยอ่ะตอนเนี้ย โคตรกงโคตรเกลือ สลับหน่อยสลับหน่อย พิยุทธนาบอกดวงไม่มาจริงๆวันนี้ พิยุทธนาอย่าใจเสียพี่ชิวจำไว้เราชิว ไอ้เหี้ยเจ้าของไอดีกูว่าแบบ คิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ยไอ้เหี้ยตังก็เสียเจ้าของไอดีบอกเอาท่าเนี้ยเอาแบบเนี้ย นี่ก็ได้ มาเนี่ย ค่าหาอะไรก็ไม่รู้ครับ ฟังเสียงวอกเลย นั่นไง เอาจริง เย็ดเก้เย็ดเก้เต็มอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ไต่ขั้นถือว่าไต่ขั้น ถือว่าไต่ขั้นครับ ถือว่าไต่ขั้น เอาใหม่ เสียงหาย <laughs> มึงโอ้โห เมื่อวานไอ้ล็อกคอวันนี้โพโดสกี้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรวะ มึงเอาอย่างนี้กูจริงไอ้เอ ฮะ แม่ทุกวันนี้คนให้เปิดแทบไม่มีอยู่ละ ไอ้เหี้ยเขาคนดูเขาเล่นมึงเล่นเขาหลอนหมดแล้วเนี่ยใครก็จะกล้าลองของอ่ะ มึงจะเอาอย่างนี้ทุกไอดีไม่ได้ โอ้โห ซอลเค็มแต่ดีอ่ะ เกมส้นตีนมาไม่ได้เอาส้นตีนกดมานานละ ดูนะนิ้วโป้งกูเนี่ยถ้าพักกันไปอยู่ที่หน้ามึงอ่ะเอ เฮ้ย โอเค มันอีกเลย เฮ้ยไม่เอา ไอ้โอ้โห6 ตัว เนี่ยอยู่ในทีมกูแล้วไม่เอาแล้ว อันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาแล้วมีในทีมแล้วเนี่ย เห็นเปล่า อูเยอะไปเยอะไปแล้วว่ะแรกๆสนุกหลังๆไม่สนุกด้วยแล้วนะเย พิยุทธนาบอกไอ้แหลมมึงทำหาอะไรนี่แหลม ขอเชิญหน่อย ไป แค่วอล์ก ยิ้มเฉียวนะ ยิ้มเก่ง อ่ะไหนใครบอกให้เรียกเจ้าแม่ หูสายแช่งมึงไม่อนาถกันบ้างเหรอวะมึง โอ้ยเปิดตี เอ็มปัปเป้ แม่งธงชาติฝรั่งเศสมันก็เยอะชิบหายอ่ะมันเยอะเกินอ่ะ บุญที่ข้าพเจ้าทำมาข้าพเจ้าขอแบ่งลงนี้สักครึ่งหนึ่ง กูขอแหละแพ็คนี้ ไม่ใช่ไอดีผมก็จริงแต่กูขอเถอะ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ ใครก็ได้ ไอ้เปรต เขาเติมตั้งเยอะเนี่ยจะไม่ให้เลยเหรอไป โอ้โห โพโดสกี้ไหมโอ้ย เอา ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่พอแล้วพอแล้วครับไม่เปิดแล้วนะพอยเหลือก็ไม่เอาแล้วครับ โอ้โห หมาจัดรอบเนี้ย2 ตัว โอ้โหพี่ยุทธนาพี่ยังกล้าเสี่ยงกับผมอีกเหรอพี่ดูดิพี่เอาโพโดสกี้ไปเล่นได้โอ้โหพี่ แล้วเป็นเฮียอะไรกับกูเนี่ยไอ้โพโดสกี้เนี่ย เดี๋ยวกูตบหน้ามึงเนี่ยไม่ต้องตบมือหรอก ไอ้ชิพวกปอกแขนกับตันมาดีชิบหายครับเนี่ย กูไม่ต้องการกัปตันครับ ดูครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามานับกันตอนแรกที่เราเปิดเราได้นี่มามินามิโนะได้มา1ตัวนะครับแล้วก็เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวดีมี2ตัวชิวๆเกลือมาเยอะไม่อันนี้พี่ผมพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเอาหล่อเอาเท่นะ คือ ถึงมันไม่ใช่ไอดีผมก็จริงพี่แต่แม่งคือเลทผม เชี่ยมา2ตั้งแต่ผมเปิดไอดีตัวเองมา ไอ้นั้นผมถือว่ายังพอได้นะ มันยังพอได้4ด่านเว้ย แต่มาลงกับลูกไอดีลูกเพจนี่เดี๋ยวพี่ดูดิ ผมใช้คำว่าน่าสมเพชได้เลยอ่ะมันหนักไป 100M ถึงปะเนี่ย โอ้โหเงิน 2,000M ก็จริงแต่ไม่ให้เลยหรอ กะเอามาเสริมทีมเนี่ยโอ้ ความว่าเกม โอ้โหก็ต้องขอบคุณพี่ยุทธนาด้วยครับ โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมไอดีของมากบุญ99ผมขอบคุณมากเลยนะครับผมทั้งเติมด้วยทั้งสนับสนุนให้เปิดเอาคอนเทนต์ด้วยนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผมพี่ยุทธนาขอบคุณมากครับผมนะเกลือจัดนะครับก็ต้องรอดูเอาว่ารอบแก้มือไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะแต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีรอบแก้มือนะครับผมรอวันนั้นครับแต่ไม่อยากเจอแล้วคือโพโดสกี้ครับกับอัลดอซาดี้นี่แหละ โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณจากใจจริงเลยครับผม
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.